หัวข้อของวันนี้ก็คือน้ำเหมือนเช่นเดิมเพราะพี่มอส หาน้ำไม่ น้องๆยังไม่เสร็จเรื่องน้ำ โอเควันนี้น้องๆต้องเรียนรู้เรื่องน้ำต่อไป เรื่องน้ำเนี่ย พี่หมอก็จะเล่าเรื่องน้ำที่ ที่มีอยู่บนโลกที่เป็นน้ำจืดชนิดของน้ำกัน น้ำเนี่ยจะมีหลายชนิด น้องๆก็จะเห็นหลายอย่างที่เกี่ยวกับน้ำ น้องๆเห็นไปที่น้ำน้องๆก็เข้าใจแล้วว่าอันนี้เรียกว่าน้ำแต่ว่า น้องๆจำยังรู้ไหมว่า น้ำเนี่ยครับน้องๆมันก็ไม่ใช่น้ำอย่างที่น้องๆคิดหรอกนะครับน้องๆแต่มันก็คือน้ำนั่นแหละครับน้องๆ น้องๆเคยเห็นน้ำไหมครับน้องๆคนไหนไม่เคยเห็นน้ำก็แสดงว่าน้องๆคนนั้นอยู่ในอยู่ในที่ที่แห้งแล้งไม่มีน้ำแต่ถ้าน้องๆไม่เคยเห็นน้ำก็แสดงว่าน้องๆน่าจะตายไปแล้ว ไม่ใช่ว่าตายแบบว่าตายไปเลยนะแต่ก็คือถ้าน้องๆไม่เคยเห็นน้ำน้องๆไม่ถ้าน้องๆไม่เคยเห็นน้ำก็แสดงว่าน้องๆไม่เคยกินน้ำนั่นเองครับ ถ้าน้องๆไม่เคยกินน้ำ พี่มอก็จะแนะนำวิธีการเกี่ยวกับน้ำ วิธีการใช้น้ำที่ถูกวิธี พี่มอวันนี้พี่มอสอนว่าพี่น้องๆจำได้ไหมครับ พี่มอเคยสอนน้องๆเรื่อง ที่กักเก็บน้ำ ก็คือเขื่อนพี่มอก็สอนน้องๆเรื่อง เรื่องน้ำตกไปแล้วป่าไม้ก็สอนไปแล้วน้องๆก็เห็นไหมครับ อันนั้นไงครับวังตะไคร้ต่อมา ก็จะ พี่มอก็สอนน้องๆเรื่องเรื่องน้ำ พี่มอก็สอนน้องๆเรื่อง ว่าน้ำเป็นยังไง น้ำใช้อะไร น้ำใช้ดื่มใช้กินใช้ทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ พี่มอเพิ่งมอสอนน้องๆไปแล้วว่าน้ำมีไว้เพื่ออะไรใช้ทำอะไรได้บ้าง พี่หมอก็สอนน้องๆไปแล้วว่าต้นไม้พี่ต้องใช้น้ำเท่าไหร่ก็สอนไปแล้วพี่หมอก็สอนน้องๆเรื่องไม้น้ำไปแล้วด้วยพี่หมอก็สอนน้องๆเรื่อง พวกนั้นพี่หมอก็สอนเกือบหมดแล้วแหละแล้วก็เหลือ หัวข้อเรื่องน้ำน้ำจืดยังเหลืออีก สัตว์น้ำจืดพี่หมอก็สอนไปแล้ววิธีการรดน้ำใช้วิธีการ วิธีการรักโลกโดยใช้น้ำก็พี่หมอก็สอนไปแล้วรดน้ำต้นไม้เหลืออีกวิธีหนึ่งก็คือ อยู่ที่พี่หมอจะสอนวิธีการใช้น้ำให้เป็นประโยชน์ครับน้องวิธีการใช้น้ำให้เป็นประโยชน์ ต้องใช้น้ำให้เป็นประโยชน์ วิธีการใช้น้ำให้เป็นประโยชน์ ก็คือการใช้น้ำนั่นแหละ การใช้งานน้ำที่หมอ สอนน้องๆไปแล้ว น้องๆอาจจะคิดว่าพี่มอสสอนเหมือนเดิมไม่ใช่พี่มอสไม่ได้สอนซ้ำนะคะ ตอนนั้นพี่มอสสอนน้องๆว่าน้ำใช้ทำอะไรได้บ้างส่วนครั้งนี้มันก็คล้ายๆกันแหละเพราะมันเป็นน้ำส่วนครั้งนี้พี่มอสใช้ เป็นว วิธีการใช้น้ำให้ที่ถูกวิธีและถูกต้อง วิธีการใช้น้ำ ไม่ใช่ว่า น้องๆอาจจะคิดว่าวิธีการใช้น้ำอะไร น้องๆคิดออกไหมใครใครคิดออกบ้างว่าน้องๆครับน้องๆคิดออกไหมว่าวิธีการใช้น้ำคืออะไร นี่ครับน้องๆน้องๆต้องถือแก้วมาใบหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือ ก็หยิบน้ำมา ให้ถ้าพี่มอแนะนำนะน้ำที่พี่มออยากอยากให้น้องๆใช้ก็คือพี่หมอก็จะให้น้องๆเอาเป็นน้ำเปล่านั่นเองครับ แล้วก็เทลงไป หลังจากเทน้ำไปเสร็จ นี่คือวิธีการใช้น้ำนะครับ แล้วก็ดื่มน้ำครับน้องๆ วิธีการใช้น้ำต่อไปนะครับน้องๆ แม่สวัสดีน้องๆเลยครับ
สวัสดีค่ะอุ้ย เอามาทำไมเนี่ย
ดีครับน้องๆ พี่หมอก็ สอนน้องๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือ เป็นน้ำนั่นเองครับ น้องๆรู้จักการใช้น้ำให้เป็นประโยชน์แล้ว ตรงแต่น้องๆยังไม่หมด การใช้น้ำให้เป็นประโยชน์มีหลายวิธี ตัวอย่างเช่น กินน้ำ ให้น้องๆไปคิดมาเองครับ ใครกำลังกดใครกดติดตามช่องพี่หมออยู่ก็กรุณา กรุณาใช้ให้เป็นประโยชน์ ใช้งานน้ำให้เป็นประโยชน์สำหรับคนที่ อายุมากกว่าพี่โม ก็เอาไปเลย นะครับ ก็น่าจะรู้วิธีอยู่แล้วใช่ไหมครับ โอเคครับน้องๆใครน้องๆคนไหนหรือหรือ เด็กน้องๆคนไหนใช้งานน้ำไม่เป็นบ้างน้องๆคนไหนใช้งานน้ำไม่เป็นบ้าง พี่มอรู้แล้วว่าใคร subscribe ใครไม่ subscribe นะพี่มอรู้อยู่แล้วนะครับ พี่ๆน้องๆปู่ย่าตายายน้าอาลุงป้า พ่อแม่ พี่ น้อง ลูกพี่ลูกน้อง เพื่อน อะไรเงี้ยพี่มอรู้อยู่แล้วว่าต้องมีใครแบบนี้แน่นอนต้องมีคนคนที่อายุมากกว่า สิบปีแน่นอนก็จะมีคนที่มากกว่าสิบปี สิบแปดปีก็น่าจะมีนะสิบแปดใน สิบแปดปีพี่มอแน่ใจว่ามีแน่นอน แล้ว อายุประมาณพี่มอก็มีพี่มอชัวร์ นะครับน้องๆอายุน้อยกว่าพี่มอก็น่าจะมีแต่พี่มอไม่รู้นะว่าน้องๆอายุน้องกว่าน้อยกว่าพี่มอ เขากด subscribe ไหมครับ พี่มอก็รู้แค่นี้แหละไม่รู้เยอะมากหรอก แล้วขาตั้งกล้องตัวเนี้ยครับ มีคนเอามาให้ ก็คือคนที่ subscribe ช่องพี่มอนั่นเองครับคน subscribe ช่องพี่มอเขาเอามาให้ครับ เขา subscribe ช่องพี่มอแล้วก็เอามาให้ด้วย เขาเป็นของฝากให้พี่มอสให้ช่วยพี่มอสในการในการ ถ่ายคลิปได้ดีขึ้นเพื่อช่วยถ่ายคลิปในกล้อง นั่นเองครับ ขอขอบคุณคนที่ subscribe แล้วเอามาเอาขาตั้งกล้องมาให้นะครับขอบคุณครับ กลับมากันต่อ กับน้ำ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  กลับมาให้คนดูน้ำน้ำ น้ำที่สาที่ลานลามฝนที่หมดสามสี ช่วยตี สาลีตอน ไปตีมงที่แสนไกล สอนที่ลงที่สิใสใส ก็คือพวกน้ำ ใส น้ำใสสะอาดเพื่อ ดื่มกิน น้ำคุณสกปรก เอาไว้เพื่อ กรอง กรองสามสี แม่น้ำควรสะอาด สะอาดไม่มี สิ่งสกปรก ไม่มีขยะ ไม่มี สิ่ง ที่ สกปรก มี สัตว์น้ำมากมาย น้ำจืดสาลือสี มี รัก ขามัน ดอกไม้ บาน บน แผ่นดิน ใกล้เคียงใกล้ฝั่ง ของ น้ำ แสนสมบูรณ์มีสัตว์หลายชนิด สัตว์ลากมือเพราะน้ำ น้ำสางดี น้ำใสสะอาด ล้างลอยที่ป่าน้อย ออกคอย บน น้ำ วิธีการใช้น้ำ ให้เป็นประโยชน์ ใช้น้ำให้เป็นประโยชน์เพื่อ คุณ ใช้น้ำ ใช้น้ำ ใช้น้ำใสสะอาดไว้เพื่อดื่มกิน โอ้ยเจ็บน้ำสาลีพึ่งฟ้าแม่น้ำลำคลองทางรองเสร็จสี มี สร้างลานโพดมีดอกไม้ มี นกน้อย พึ่งลองเสียง บินมา สร้างที่ บินไป บินมา ลางลองสี มีพึ่งรอ ฟังสี มีนกดอกฟ้า อ อกไม้รังนกที่งาน ดอกไม้บาน นกน้อยพุยบิน ลองเสียงตกหน้าของที บินมาสองสามสี่ ลองไปลองมาบินขึ้นบินลง ลองเสียงพองลงสี มองซ้อนสองลี สานดอลี มีท้องฟ้า ในน้ำสี น้ำออกมา ทางน้ำหวาน น้ำหวาน ออกมาจาก ดอกไม้ เจ้านกน้อย พลอยบินบนหน้า ต้นไม้ออกบ้านออกผล ที่โรงสาร ลองมาสองสี ลองมาสองลองสาร รักทานลงจริง งี้ สาโน ดอกไม้บาน ออกมาสั่งสี มี สัตว์ จ้า จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคน ตอนแค่เพลงแค่นี้น้องๆก็จะได้รู้จักธรรมชาติมากขึ้นและแถมรู้จักวิธีการใช้น้ำด้วย ขณะต้นไม้สัตว์สิ่งมีชีวิตนานาชนิดก็ใช้น้ำนะครับน้องๆในเพลงนี้เก็บทุกสิ่งที่ใกล้กับลำธาร ออกมา แถมยังช่วยให้ น้องๆรู้จักวิธีการใช้ น้ำ ให้เป็นประโยชน์ของสิ่งมีชีวิตอย่างอื่นด้วยนะคะ วันนี้ น้องๆจะได้รู้จักคำว่าน้ำมากขึ้น เพราะว่า น้องๆนั่นแหละ ก็คือ คนที่ รู้จักน้ำพอพี่มองไงเพราะเพราะว่าน้องๆก็อาจจะไป น้องๆคนไหนชอบพี่มอบ้างก็ดีเลยนะครับ กด subscribe กดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์มาบอกพี่หมอด้วยว่าชอบไหมชอบอยากให้พี่หมอ สอนเรื่องน้ำอีกไหมน้ำมันมีจริงนะครับน้องๆไม่ใช่น้ำปลอมๆนะน้ำมีจริงนะครับน้องๆ